คนใหม่นี่ใครบ้างเลยพี่
นี่ไงไอ้ กอดอน
คนไหนใครไม่อันไหนอันนี้มึงนี่ดิฟินดี้ไม่ใช่เหรอ
คนใหม่นี่
ผมคนใหม่ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
Fuji ไง
อันนี้อันนี้ Fuji อันนี้นี่ใครอ่ะ
เฮียยง
เฮียยงไง
โอ้ใช่เหรอ
เออดิ
อ๋อไม่เห็นหนวดไงเลย
เออว่ะ
เออไม่เห็นหนวด
เนี่ยซีเลคนไหนซีเล
นู่นนู่นซีเลอยู่นู่น
รอครูดาว
รอครูดาว
ใครซีเล
แล้วใคร
ซีเลใครวะ
นั่นไหนใคร
ไอ้กอดอน
อันนี้กอดอนอ๋อโอเคครับโอเค
ยืมรถหน่อยยืมรถหน่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
มึงได้ airdrop ปะ
โอ้โหคนคน
ไม่น่าได้
อ่า
ละละยี่สิบอะ
อ่าอ่าพี่เต็มแม็ก
แล้วไม่
เออ
ไม่แยก
คืน
เออเดี๋ยวนี่
วันที่สี่
เจอโซล่าไปเจอโซล่าโซล่าแคนโซล่าแคนโซล่า
ที่สามไม่ใช่หรอสามหรือสี่
เจ็ดวันใช่ไหม
ใช่ใช่เที่ยงคืนเมื่อวานอ่ะคืนวันที่ยี่สิบสี่
หน้าดิหน้าไม่มันต้องเป็นเป็นวันเสาร์
ผมว่าถ้าเกิดเล่นปากฉลามมันน่าจะลำเยอะปะ หน่วงหน่วงเงี้ย
ไม่ไหว คนนั่งเยอะจัด
รอเข้ามากี่คนนะลุง
อ่าน่าจะเต็มสล็อตอะ
กูอยู่ไหนเนี่ย
หรอ
ดูอยู่นี่พี่
ตอนแรกสิบสามแล้วที่สามมาเพิ่มยี่สิบฝา
โจ
แก๊งมันมาเล่นเยอะไหมลุง
โจเอาตังค์มาจ่ายให้สภาสี่ล้านโจมึงมึงคนทำ
มาถึงตอนไหน
กูอีกแล้วเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้
ตังค์ผมไม่มีตังค์เลยดิ
ไม่เอาเปิดกระเป๋า
เราเจอแก๊งเดียวไงเราเจออ่าแก๊งเดียว
ก็กระจายกระจายกันไปใช่ไหม
สี่ล้านแล้วก็เก็บ
แสดงว่าไอ้แก๊งใหญ่มันนัดกันมันนัดกันกระจายดิ
เหรียญแก๊งใหญ่
มันนัดกันอยู่แล้ว
ใช่
น้ำเงินกับแดงไม่ชนไม่เคยชนกันเลยถ้าได้ไปดูอ่ะ
มันมีอีกป่ะลุง
ร้อนมาก
จนปวดหัวมากนะ
มีดอกอีกไหมอ่ะลุง
อืม
วันนี้มันมี
นี่คืออะไรอ่ะ กระท่อม
เจ็บปะเนี่ย
เอาข้าวไหมเอาข้าว
ลุงขอข้าวหน่อยลุง
อันนี้ผมก็ได้
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเค
ค่าผมกัน
คุณ
ขอบคุณครับ
ผู้หญิงเมื่อกี้ไปไหนเอ่ยยังมามามานี่หนะครับ
ได้บัตรแก๊งแล้วทำไงต่อลุง
คุณผู้หญิงผู้หญิงเมา
ได้บัตรแก๊งแล้วทำไงต่อ
ก็เดี๋ยวเราไปคุยแนวทางกัน
แก้วไปไหนมา
ไปเปลี่ยนชุดไหมผมอยากใส่ชุดอะ
เฮ้ยไม่ได้มา
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาแท็กแก๊งที่เพื่อนด้วยนะ
เออทุกคนเออคนคนใหม่มันเมมเบอร์หมอไว้ครับหมอเป็นสภาประจำแก๊งคุณอะห้าห้าสามหนึ่งห้าครับ
ผมลืมว่ามันขับ
เผื่อแบบอยากถามอะไรห้าห้าสามหนึ่งห้าแล้วก็ไอบัตรผู้เล่นใหม่อะครับ เปิดก่อนเจ็ดวันนะ มันหาย
ใช่คนเดิมป่าวะสภา
ห้าห้าสามหนึ่งห้าพิมพ์ว่าสมอนสุดสวยอะไรอ่ะ
โอเคครับ
คนละคน
อะไรลูก
คนเก่าน้ำหมี
มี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 
อ่ะห้าเจ็ด
เออมีใครที่ยังไม่มีหรือเปล่า
Fuji เจเนสิตเนี่ยจะมี
ไม่มีครับ
ไม่เขาเขาบอกกับไอ้คนอื่นเปล่า
ไม่มีค่ะ
ใช่บอกถึงคนใหม่
ใช่อ๋อสองคนนี้คนใหม่เหรอครับ
ก็ไม่ใหม่ก็
ไม่ใช่
คนเดิม
แล้วก็แบบเนี่ยเห็นปะข้างหน้าเราสูตรดำอ่ะ
มีมีใครคนใหม่ที่ยังไม่มีบัตรปะครับ บัตรฟาร์มเจ็ดวัน มีไหม
อยากใส่สูทกับพี่ครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
โอเคน่าจะมีครบแล้ว
ผม เอฟ ซี แก๊งพี่
แท็กเอากับพี่ก็ได้เนี่ยคนที่เอามาเอาแท็กกับพี่
ครับกดผิด
เย้แล้ว
ใครไม่ได้แท็กใครไม่ได้แท็กแก๊งบ้าง
หนูยังไม่ได้อะ
แท็กแก๊ง
อะไรฮะ
โอเคขอบคุณครับ
ผมยังไม่ได้แท็กเลย
อยู่กับแก๊งมีอะไร
กูมีบึมบัมอ่ะ
จุ้มเอง
พี่ใหญ่นี่หกคนแล้วใช่ปะ
หกแล้ว
อ่าโอเคก็สี่ล้าน
มีอะไร
จ่ายเขาไปให้หมดเลยสี่ล้านแล้วเราก็เก็บเหรียญไว้เดี๋ยวเขาเหรียญให้
พี่โจขาดอีกกี่สล็อตอะครับ
เดี๋ยวเอาให้
โอ้ยแป๊บนึงต้องรอเขาอัปเดตอ่ะ
มันต้องรออัปเดตแล้วมันเดี๋ยวค่อยว่ากันข้างหลังบ้านดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้แค่นี้ก่อน
เอ้ยใครมีข้าวป่ะขอข้าวหน่อยดิ
ถ้าถ้าพี่อยากได้ตึงๆอ่ะผมมีหาให้อีกสี่ห้าคน
โอเคครับบ๊ายบายครับ
มันอยากมาเล่นด้วย น้องผมจากทีมเก่าเหมือนกันพี่
มันไม่เข้าผมพี่
มึงก็เอามันมาดิ
ถ้ามันอยากเล่นนะเดี๋ยว
พี่โจนี่
เดี๋ยวผมถามมันก่อนแล้วกัน
ไอ้คิดแคท
แต่ แต่มันเปื่อยอะตรงเนี้ย
ไอพี่ไหม
ใช่แต่มันเปื่อย
คิดแคท
เปื่อยจริง
มีคน
ตรงนี้มันเปื่อยจริงแบบเนี่ยขึ้นแก๊งขึ้นแก๊งเสร็จตีอาวุธก็ไล่ตีทุกแก๊งเลยอะ
โอ้โหมาเล่นไหมล่ะพี่
เว้ย
มันคิวแล้วนะไอ้เหี้ย
มาไหมล่ะ
มีบอสสิงแล้วแหละว่าเนี่ย
พวก พวกเดิมพันอ่ะพวกเนี้ย
ไม่พี่โจเอามาให้หนูอันนึงข้าวอ่ะ
อ๋อเอาเมื่อกี้
ไม่ลองเล่นไปก่อนให้มึงรู้หลักเมืองก่อนแล้วมึงค่อยไปชวนมันก็ได้มัน
เมื่อกี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้
ไว้ที่พบมันถึงกี่วันนะมันวันไหนอะเอา
ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าน่าจะถึงพรุ่งนี้น่ะ มีคนนินทาตอนมีรับวันเนี้ยไม่มีค่ะ
แต่มันไม่เหมือนที่วัดนะถ้ามันจะเข้ามา
ใช่ใช่
ไม่เดือดอะ
ใช่
มึงก็ทำให้มันเดือดไง
ทำให้เดือดเองไงพี่
โอ้
เดี๋ยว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 เรา
เดือดก็ไม่ไหวนะ
เดี๋ยวเราก็ได้ไปอีกรอบนะเดี๋ยวเราก็ได้ไปอีกรอบนะพี่โจ
จะเดือดก็ไม่ไหว
ไปไหน
ไปไหนอีกรอบหอมปากหอมคอว่ะชิวๆว่ะ
เชิญไปเชิญไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อย่าเอาให้พวกมึงมีอาวุธถือกันก่อนดีกว่าคนละอัน
เออจริงตอนนี้อาวุธขาดกี่อันอ่ะ
หก
หนึ่งสอง ไอบีทูอีกสาม
กับสโตนไปไหน
สี่ห้าประมาณห้าหกคน
ห้าคน
ใช่ห้าคน
สิงไว้น่ารักเลยมีน่ารัก
เอาไงส่งแก๊งเท่าไหร่นะพี่แสน
หกแสนวันละหกแสน
วันละหกแสน
วันละหกแสน
น่าจะต้องไปจี้คอ
วันละหกแสน
ฟาร์มสามปีอ่ะพี่
เอาลิตออกแล้วไหม
สามปีอ่ะ
ไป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 ด้วยครับไปด้วย
พี่พูดก่อนขึ้นแก๊ง
ไม่ไม่เราไปเรียกเงินแก๊งเลย
ไม่มันไม่ใช่กูทำมันให้ไอ้บูไอ้โจมึงก็มาดิมึงพูดดิ
ไอ้ซิฟมึงพาไปถ่ายเงินแก๊งอื่นดิ
พี่ผมเนี่ยมีน้ำมีข้าวเต็มตัวเลยวันนี้
เออ
เออดิ
แต่เราเอาชิวๆก่อนนะชิวๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหมกลับ
เราเราจะเดินเป็นคนดีหรือเดินเป็นคนเลวดีวะ
เราเดินชิวๆก่อนไหมเราเป็นคนเลวอยู่แล้วพี่
เรา
ไม่ใช่ใช่เราเป็นคนเลวอยู่แล้ว
เป็นคนน่ารัก
ไม่แต่ตอนนี้ไม้ไม้มันปรับเรทตีง่ายขึ้น
เออใช่
นะหรือว่าแบบมีปูนไม้ไปตีไม้ก่อนที่ว่าน่าจะ work กว่า
คนใหม่นี่ใครบ้างเลยพี่
นี่อ่ะไอ้กอดอน
คนไหนใครไม่อันไหนอันนี้มึงนี่ฟินดี้ไม่ใช่หรอ
คนใหม่นี่
ผมคนใหม่ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
Fuji ไง
อันนี้อันนี้ Fuji
กันอยู่แล้ว
อันนี้นี่ใครอ่ะ
เฮียยง
เฮียยงไง
โอ้ใช่หรอ
เออดิ
อ๋อไม่เห็นหนวดไงเลย
เออว่ะ
ไม่เห็นหนวด
เนี่ยซีเลวเนี่ยซีเล
นู่นนู่นซีเลอยู่นู่น
รอครูดาว
รอครูดาว
ใครซีเล
แล้ว
ซีเลใครวะ
นั่นใคร
ไอ้กอดอน
อันนี้กอดอนอ๋อโอเคครับโอเคอันนี้อันนี้ออกแก๊งเหรอ
คนหัวหัวแดงชื่อกอดอน
มันบอก
คนใหม่ไงคนใหม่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 
มากลับบ้านเราเว้ย
คนนั้น
ไหวไหมเนี่ย
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ทีมิน
เริ่มรับ
คนใหม่ไงคนใหม่
สภาพ
ไหวไหมเนี่ยเพื่อน
ไหวเว้ย
คนนั้นเฮียยงใช่เฮียยงห้าพยัคฆ์ปะวะคนเดียวกันวะใช่คนเดียวกันไหมเฮียยงห้าพยัคฆ์ใช่ไหมคนเดียวกันวะ
อะไรเสร็จแล้วเหรอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดิ
อะไรเปลี่ยนอีกไหมใครจะเปลี่ยนนะครับ
ผมผมจะไปเปลี่ยน
ขอแอคแป๊บนึง
ขอแอ็กไหน
รอเลยพี่จะต้นเปลี่ยนแล้วเหรอ
ก็คงไม่มีคน
คนเดียวกัน
เข้าแล้วใช่ไหมเข้ากันหมดแล้วใช่ไหม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยไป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 เปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายลง TikTok ไว้ทุกคนแค่นั้นแหละ
ขอโทษขอโทษ
เอ้ยเอ้ยฟินดี้สโตนตั้งกล้องเลย
แต่ชุดแก๊งเลยเหรอ
TikTok อะไร
TikTok ด่วน TikTok ด่วนเลย
ว่างหนึ่งครับว่างหนึ่งว่างหนึ่งว่างหนึ่ง
ใครขับไม่เติมน้ำมันวะไอ้สิงห์ลองขับดิน้ำมันหมดวะ
TikTok ครับถ่าย TikTok
เจอกันไหนอ่ะพี่ลุงจะไหนลุง
มีห้าเปอร์เซ็นต์ลุง
แข่งไปเลยเหรอ
ไม่ไม่มีถังน้ำมันมีใครมีถังน้ำมันปะ
ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีตังค์
เอาว่างหนึ่งว่างหนึ่งว่างหนึ่ง
กูแทงไปเลยเหรอ
ไปไปไอ้สิงห์ไม่รู้กันปะไปเติมน้ำมัน
โทษลุงโทษโทษคิดถึงสิ่งอย่างไรครับ
คิดถึงเช่นกันครับ
หลังจากอกหักแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
มันจะพูดจริงเลย
โอเคน้องได้น้องไม่เป็นไรหาใหม่ใช่ปะล่ะผู้หญิงเยอะแยะ
ไม่อยู่คนเดียวดีกว่า
จีบใคร <laughs> จีบใคร
อยู่คนเดียวดีกว่าครับ
โอเคครับหมายถึงมีผู้หญิงให้เลือกจีบเยอะแยะใช่ปะล่ะ
ถูกครับ
ถูกครับ
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีนามว่าเว